สวัสดีเฮียเมา
เอ่อ
เฮียเมามาแต่ไส
เมื่อตั้งแต่พูดล่ะรอบนั้น รอบนั้นก็สิไป ไปเลี้ยงตาที่เรากัน
มื้อนี้น้าเมาบ่ค่อนข้างบ่ปกติเด้อนะครับมื้อนี้
อ่า
น่าจะเป็น ครั้งแรกในงวดนี้ที่เรา เริ่มบ่ปกติเนาะนะครับ
อืม
เอาเรามาถามเลขเพิ่นนะครับงวดนี้
โอ้ นะ
เราบ่ปกติจังซี่เราจะแม่น
ตรงนี้ ตรงนี้ อืมอืม อืมอืมเออเอาเออโอเคงงนะอืม
มาใส่หยังเฮียเมา
มาจะ น้ามีบุญเนี่ยมันเผย
มันตะนายบุญ
เออ มันมีหยังดอก
เด้
เออ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เขาจะเว้นหยังเขาจะเฮ็ดหยังอยู่คือเออ
อืม ฮ้อนบ่มื้อนี้
อ่านี่
ฮ้อนบ่
ฮอดดีเอาเพียง
บ่ได้ไปรับจ้างบ่มื้อน่ะ
เออไปรับจ้าง หนูมุ่นอยู่
อืม
เออ ผมจะเราเอาไปไง ไปอะไรไปเออไป อืม ผมก็ฟังอย่างนี้ เออ อะไรที่นี่ โอเค โอเค อืม มันพอก็คือของเพิ่นอยู่ผมมาพอพอดี เป็นอย่างอืม
มื้อนี้เราบ่ปกติเด้อนะครับมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวสิมาถามเลขนำเราเนาะว่าเราให้ตัวใด
เออ
งวดนี้ ยังบ่มีเลขว่า
นี่เนี่ยอยู่หกห้าด้วย
มา
อืม เออ อืม อืมโอ้โห
เพิ่นบอกหกห้าเด้อนะครับตัวเดียวเลยนะครับหกห้า
อื มอืม อ่าอืม เขาเลยนะครับหกห้า อืม คือถึงก็ โอ้ยอืมอืมเคย อืมอืม อืม คือ นี่ก็อย่างนั้นของจริงนี่ แล้วก็หัวเขา เราถึงไม่ดี
เราบอกคำเดียวนะครับหกห้าตัวเดียวเนาะ
อืม
หกห้าก็ซื้อเขาหาน้ำเด้อนะครับสำหรับน้ำเมา
เออ
คนพิเศษนะครับ เดี๋ยวจังได้ได้ขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับสำหรับในข้างของน้ำเมา คนพิเศษนะครับ
อืม อืม เอออืม
อืม
อืม อืม อืม
ไปเที่ยวใส่ไม้ยังมาเอามื้อเนี่ย
เที่ยว หมูมัน นี่ นี่จะกู ใช่ ให้พอสิ อืมพอ งานต้องน้อยเสีย ตัวไว้สิ นี่นะนี่ ใช่บ่ไหล อืม อืม อืมอืม
ฮ้อนไหมเมา
เด้อ ว่า
ฮ้อนอยู่เนาะ
อืมฮะ
อืม
อืม อืม
งวดนี้ซื้อเลขตัวใดล่ะงวดเนี่ย
ฮะ ที่อืมเอ่อ
ตัวจะได้เงินไหม
ตัวเงินก็คือมียันก็
เด้
เออมียันจังได
เด้
จังจอยเออไปหาผู้ใหญ่ขุนได้รถ
เด้หามีคนบ่
เออ เจ้าไปยังนี่เออ โอ้ยังนี่เออมี เออเทียนนี่อืม
เพิ่นเว้าอย่างหลายนะครับเนาะ
เออ
เพิ่นก็บอกทีเดียวนะครับหกห้า หกห้าเก้าห้าเนาะเฮากลับเอานะครับสำหรับหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันให้เพิ่นบอกหกห้าเฮาก็ซื้อเข้าหาน้ำเด้อนะครับสำหรับแนวทางน้ำเมา เพิ่นเว้าเดียวหน่อยนะเว้าตัวเดียวเลย เป็นครั้งแรกนะครับในงวดนี้ที่เพิ่น อาการบ่ปกตินะครับเราหมอรวยก็ได้นะมื้อนี้เอามาแบ่งปันนะครับเนี่ย ให้เราบ่ปกติเป็นสิล่ะครับ
เออ ไม่ดีแหละไม่ได้เออ
แต่ว่าเราจะบอกเลขแม่นเด้ให้เราเป็นจังซี่นะครับ
รู้เลย เออ
เอาเราเบิ่งพี่น้องเลขตัวเดียวห้างเดียวสำหรับน้ำเมาคนพิเศษ
เออ มีคนเลยเออเออ อืม ทำ
ฮ้อนว่าอะไรเมา
เออเอ้ยเป็นอีหยังซั่นดอกแต่ว่า อิหยังเขาเด้
อืม เอาก็ขอบคุณน้ำเมาหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอรวยเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็นปกบ่ปกติเพิ่นเนาะแต่เพิ่นบ่ปกติเพิ่นจะบอกเลขแม่นนะครับ อืม แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ก็แม่นคือกันเด้อนะครับ แต่ว่าสิได้หลายตัวเนาะ ให้เพิ่น อาการแบบนี้เพิ่นจะบอกนะครับ เป็นตัวเลขตัวเลขเลยนะครับสำหรับแนวทาง เฮาก็ได้มาแล้วนะครับ อืม คือเพิ่นให้หกห้านะครับ ตัวเดียวนะครับ เฮาก็ซื้อเก้าห้านำนะครับสำหรับแนวทางซื้อเลขประกับตับปีนนะครับ <laughs> ซื้อเลขประกับตับแตก เป็นวางสั้นนะครับ อ่าเอานะครับทะเลาะกับโอ่งแล้วนะมัง
อืมอืม
นะครับสำหรับแนวทางเพิ่นก็สิ
อืม
ประมาณนี้เด้อสำหรับสำหรับน้ำเมาคนพิเศษ
อืมเขา
เพิ่นก็ค่อนข้างจะบ่ปกติเลยล่ะมื้อนี้นะครับบางทีถามกันรู้เรื่องเบิดนะครับอืม วันนี้เป็นครั้งแรกเด้อนะครับ ที่เรามีอาการบ่ปกติ
อืม
แต่เราบ่ปกตินี่ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ
เออมัน
พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็มีโชคนำเพิ่นอยู่นะครับ
ดี
บางครั้งเพิ่นก็บอกช่องหมอรวยถูกนะครับบางครั้งก็ไปบอกทางช่องอื่นเนาะนะครับ ถือว่าเป็นเป็นคนที่บอกแม่นอยู่นะ
อืม
แต่ว่าบางครั้งก็ต้องเบิ่งแล้วแต่ดวงนะครับ ดวงผู้ถามนำแน่ดวงผู้เพิ่นมีโชคนำแน่นะครับ บางเทีเพิ่นก็ไปบอกคนเบิดบ้านถือเบิดบ้านก็มีนะครับสำหรับน้ำเมา
เออเออ
เคยบอกเลขถือบ่ยเมา
บ่เพียเปียล้านเพียเอ้ย
แปดล้านเที่ยไปเอ้ยเก่งหน่อยไม่เมาไหม
จริงเนาะ
สุดยอดอีหลี
นี่เลยล่ะอืม
มีเงินใส่บ่ล่ะ
มีแล้ว
มีอยู่
ฮะ
มีบ่มี
เออมีเยอะ
มีอยู่โอ
มีอ้ยู่มีอยู่
อ่านะครับ
เออ อืมอืมไปทำอยู่ดิ
ยืนยันคำเก่าเนาะน้ำเมาเนาะ
เออ
หกห้านะครับเด้อนะครับเพิ่นบอกตัวเดียวห้างเดียวเขาก็ซื้อกลับนำเป็นเก้าห้านะครับสำหรับในทางของน้ำเมาเนื่องวันนี้ ให้โชคให้มานกันนะครับสุขสุขคนสำหรับในทางทางของน้ำเมาคนพิเศษนะครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องหมอรวยเด้อนะครับ ช่องหมอรวยปันโชค ช่องหมอรวยรวย
เออ
ช่องหมอรวยรวยทรัพย์นะครับหรือก็เป็นช่อง
มี
หมอรวย
มี
ช่วยได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับเพื่อเป็นประกันพลาดโอกาสดีๆเนาะ นะครับก็มีหลายท่านหลายอาจารย์นะครับที่ให้เขาเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาตามน้ำเมานะครับเพิ่นมีอาการว่าปกติ
เขา
บอกเลขตัวเดียว ไปคอย เอฟ ซี ชมหมันเนาะไอ้เมาเนาะ
เออ
เอฟ ซี รวยๆนะบอกเพิ่นนะ
ด้วยนี่นี่ไม่ดี
รวยๆเด้อเจ้
ด้วยด้วย
ให้รวยอยู่เนาะ
เออ
อ่าขอบคุณพ่อเมาหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ชมหมันกันสุภูสุคนสวัสดีครับ